สวัสดีค่ะ หมอแมวไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายน 2566 ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักของท่านผู้ที่เกิดวันจันทร์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ให้ไพ่ช่วยทำนายนะคะ ในเรื่องของการงานของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ประจำวันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายน 2566 นะคะ การงานของท่านในช่วงนี้อาจจะได้งานที่ค่อนข้างยาก บางครั้งมันดูเหมือนเกินความสามารถของท่าน แต่ท่านสามารถที่จะจัดการมันได้ แต่สิ่งที่ควรจัดการก่อนสำหรับไพ่ที่จะแนะที่บอกนะคะ ก็คือในเรื่องของภาวะอารมณ์ ความใจร้อนนะคะ งานที่เราได้รับมอบหมายหรือที่เรากำลังทำอยู่หรือที่เราจะทำนะคะ จะต้องใช้ระยะเวลานะคะ เขาเรียกว่าคืออารมณ์ความอดทนด้วยนะคะ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ การงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญานะคะ อาจจะเจอปัญหายุ่งยากเกิดขึ้นด้วยนะคะ ให้เราระมัดระวังและก็อดทนในเรื่องของการงานเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารด้วยเช่นกันนะคะ งานอาจจะเยอะเนาะ แต่ว่าอย่าพยายามใช้อารมณ์ของเราให้รู้สึกว่าเหมือนฉันจะต้องรีบทำให้เสร็จนะคะ หรือเร่งรีบจนเกินไปนะคะ จะทำให้งานตัวนั้นอาจเสียหายได้นะคะ แต่มันจะผ่านไปได้ด้วยดีด้วยตัวของเราเองนะคะ ต้องอดทนนะ ในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ มีแผนที่จะคิดนะคะ จะลงทุนนะคะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ถามว่าการเงินดีไหมในช่วงนี้ก็ถือว่าดีค่ะ อาจจะได้รายได้อย่างอื่นเข้ามา อย่างเช่นว่ารายได้เสริมหรืองานพิเศษที่เข้ามานะคะ เกิดขึ้นนะคะ แต่เราอาจจะหมดไปกับการท่องเที่ยวก็ได้นะคะ หรือความสุขความสวยงามสิ่งของที่เราอยากได้นะคะ การเงินเลยจึงทำให้เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่ถือว่าการเงินเนี่ยไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในด้านของความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ของคนที่มีคู่แล้วนะคะ จะบ่งบอกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะผิดหวังนะคะ ไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เลิกลากันแล้วก็เป็นได้นะคะ แยกทางกันนะคะ ไม่ไหว มันเป็นในเรื่องของอารมณ์ที่อยู่ด้วยกันมาแล้ว มันมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ หรือถูกหักหลัง หรือ มีอะไรที่ เป็นมานานแล้วนะคะ ทำให้มีการตัดสินใจเลิกลากันก็เป็นได้นะคะ ในด้านของคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ ความรักตอนนี้ก็ยังคงที่จะอยู่เพียงลำพังไปก่อนนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้หมอไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าอาจจะเจอคนที่หลอกลวงเราได้ หรือ มีในเรื่องของความรักที่ไม่ถูกต้องเข้ามานะคะ ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ บางทีความรักที่เข้ามาค่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ในเรื่องของการที่เขามีคนอื่นอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ไม่พร้อม หรือมีบางอย่างที่เข้าหาเราในด้านที่ไม่ถูกนะคะ ผิดศีลธรรมก็เป็นได้ค่ะ ถ้าอยากบอกอะไรนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ นะคะ ความจริงคนวันจันทร์เนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขในทุกๆเรื่องนะคะ ทุกๆเรื่องนะคะ ให้ผ่านพ้นไปในระยะเวลา10 วันนี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะเจอความสุขที่จะเข้ามานะคะ เราอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่ หรือคนที่คิดหวังในเรื่องของบ้านนะคะ อยากจะสร้างบ้านหรือสร้างครอบครัวนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ตั้งใจที่อยากจะมีบุตรก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรได้เช่นกันนะคะ ในด้านของความรัก จะโดดเด่นมากนะคะ อาจจะได้มีโอกาสได้เจอรักแรกพบนะคะ หรือความรักที่สดใส นะคะ กับคู่ที่เข้ามาคือมีคนมามอบความรักความห่วงใยให้เรานะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับโรคอ้วนด้วยก็จะดีนะคะ อาจจะมีความสุขมากจนเกินไปนะคะ โอเคค่ะ หมอขอจบคำทำนายของคนที่เกิดวันจันทร์ประจำวันที่ 13-19 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ถ้ามีสิ่งใดที่ผิดพลาดไปในการทำนายครั้งนี้หมอแมวขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe นะคะ ให้แก่เพจหมอแมวไพ่ยิปซีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ